สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราอยู่ในเกม Free with Life ผมเห็นว่าแนวเกมมันน่าสนใจดีก็เลยหยิบมาเล่น มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงละเข้าเกมมาเลยดีกว่า ชื่อที่กูเล่นในเกมทุกเกมก็ต้องอย่างนี้แหละ ถ้าจะไม่ผิดเลือกคลิปที่เราต้องกดเนี่ย มันจะเป็น Untitled ใช่ไหมนี่ไง คือมันเป็นเกมที่น่าสนใจคือเราไม่ต้องทำอะไรเลย ใช้แค่คีย์บอร์ดกับเมาส์ มันก็เหมือนกันทุกเกมนั่นแหละคีย์บอร์ดกับเมาส์ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ คุณอยากรู้อะไรเจ๋งๆไหมเรื่องไอเกมนี้คงไม่มีอะไรมากแล้ว ดังนั้น ก็คือ
ในตอนที่ captcha มันขึ้นมาถามว่าคุณใช่หุ่นยนต์หรือเปล่า จริงๆแล้วมันอาจจะแค่อยากตามหาครอบครัวของมันก็ได้
ช่างมันเถอะ ช่างหมดผมไร้พูดไร้สาระละ เริ่มมึนๆละ เพราะตอนนี้มันตอนเที่ยงอะเนาะ ตอนเที่ยงจะบ่ายละ <laughs> เที่ยงคืนจะตีหนึ่ง เที่ยงจะบ่าย <laughs> มี3ที่ให้เลือก เกมนี้ใช้คำสั่งโดยการพิมพ์ถึงสถานที่ใช่ไหม อ่ะ ถ้าเรากด ใช่ด้วย แปลว่ามันต้องทำอย่างนี้แหละ มีประตู เราต้องการกุญแจ งั้นก็ ห้องน้ำใช้คำว่า store หรือเปล่า อ๋อ ไม่ ใช้คำว่า toilet toilet skibidi เหรอ ช่างแม่งเถอะ มีใครมันไปอะไรวะ หา skibidi toilet ในรูน34 มึงคิดอะไรอยู่วะ แม้แต่โถส้วมมึงก็ไม่เว้นเหรอ คือ ก็พอจะเดาได้แหละว่าคนเราแม่งจินตนาการล้ำเหลือแต่แบบ กับโถส้วมอะนะ มึงคิดได้ยังไงวะเพื่อน
Damn, that's gross, bro.
ขอบคุณ แต่กูเป็นแค่คนพิมพ์ กูเป็นผู้ชมนะตานี้ เราต้องใช้ไขควงอีกรอบ อยากให้มันก๊อปคำได้จังเลย ไม่ก็ลองรับภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษมันพิมพ์ยาก โอ้ยเจ็บ แม่งก็ยุงกัด <laughs> เฮ้ย เป็นชีวิตที่ลงตัวจริงๆ ก็ my god กูรู้สึกว่ากูมึนมากเลยตอนเนี้ย ไปที่ประตูได้กุญแจมาละ แม่งปวดหัวว่ะ กูว่ากูอยู่กับหน้าจอคอมมากไปหน่อยนะ กว่าจะต้องออกไปใช้ชีวิตจริงๆบ้างแล้วล่ะ แต่ รู้อะไรไหม เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังดีกว่า มันไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ใช่ เรื่องนั้นมันไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าการใช้ชีวิตจริงๆมันก็ดีแหละ แต่จะว่าไงเดีย กูไม่ค่อยเที่ยว แล้วก็ไม่ค่อยกินอะไรที่หลากหลาย ก็เลยใช้ชีวิตแบบเดิมๆซะส่วนใหญ่อะนะ ทำไงได้อะ จะว่าไปพวกมึงเห็นอะไรข้างหลังกันนะ ในเมื่อกล้องมันไม่ได้หันไปด้วยซ้ำ ไอ้พวกคนดูเชี่ย ขอบคุณ ถ่ายไปให้หมดแล้วกัน เท่าที่รู้คือ เราจะต้องดำเนินเกมโดย ใช้ตัวของเราพิมพ์คำสั่งไปเรื่อยๆ ใช่ มันมีแค่นั้นเลยไม่มีอะไร ก็เป็นเกมเอามาเล่นฆ่าเวลาได้อยู่นะ เรามี ACM ACM ทำไมคำมันคุ้นๆจังวะ ช่างมันเถอะ อ่ะ คุณรู้ป่ะ จริงๆแล้วใน Minecraft มันมีเรื่องดีๆด้วยนะ จะเรียกว่าเรื่องดีๆ จะถูกไหมนะ แต่จะบอกว่าต้องเป็นคำถามว่าแร่ไหนดีที่สุด ใช่ นั่นเป็นคำถามที่ถูกต้องก็คือแร่ไหนดีสุด ถ้าให้ตอบตรงๆ แร่ที่ดีที่สุดน่าจะเป็นเพชรเหรอ ไม่ ทองก็ไม่อีก แร่ดีที่สุดคือเหล็ก เพราะเหล็กมันทำได้หลายอย่าง เราสามารถสร้างอสูรกายมาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดมากมายได้ด้วย ซึ่งนั่นแหละนายว่ามันดีที่สุด ถ้าถามว่ามันดีแค่ไหน มันดีมาก เพราะเหล็กมันสามารถทำหลายอย่างได้ไง ต่างกับเพชรที่มันมีถูกจำกัดไว้แล้วว่าต้องทำได้แค่นี้กับนี้เท่านั้น ซึ่งไปเห็นมาก็คือเขาพูดถูกนะ เหล็กคืออะไรที่ดีที่สุด เราสร้างโกเลมได้ เราสร้างถังเก็บน้ำเพื่อปั๊มน้ำและลาวาเพิ่ม หรือทำลูกธนูจากใช้ยาได้โดยการใช้มันในการเอาลูกธนูไปชุบ ใช่ มันเจ๋งปะล่ะ โคตรเจ๋งเลยเว้ย
LMAO.
มันมีเหมือนจะมีคนนอนอยู่นะ เพราะมันขึ้นข้อความว่า body body แปลว่าร่างกาย วันนี้กูใส่เสื้อสียูชานมากเลย ล็อกเกอร์ต้องการรหัส ไม่รู้กี่ตัว งั้นไปดูที่คนก่อน เขาบอกว่ามีภาพวาดอยู่บนกำแพงปะ drawing on a wall ใช่ มีภาพวาดอยู่บนกำแพง เราไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษมาก แค่สื่อสารกันรู้เรื่องก็พอ ใช่ เป็นคนที่เน้นอ่าน แต่พอเจอศัพท์ยากๆวิทยาศาสตร์เข้าไปกูก็ตายอยู่ดีนั่นแหละ มันคงไม่ต้อง โอ้ จะบอกไม่ต้องใช้สมองใช่ไหม เพราะตอนนี้สมองกูตื้นสุดเลย 1 2 ขาด 3 4 5 6 พอขาด 6 แล้วก็ 7 8 9 ขี้เกียจคิดเลขอะเอาลองสุ่มๆใส่ ถ้าสุ่มใส่ 3 ไปตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ใส่ 3 ไปตรงนี้ก็จะเป็น 3 4 7 15 15 ถ้าใส่ 6 ถ้าใส่ 3 ตรงนี้ก็ 10 ถ้าใส่ 6 อ่ะ ใส่ 6 ลงไป 6 7 15 9 โอเคได้แล้ว 3 6 9 โอ้ ก็อันที่จริงอาจจะเดาก็ได้นะ เพราะมันขาดแค่ 3 ตัวเลขก็มี ถ้าเดาก็ได้เยอะอยู่นะ 3 6 9 3 9 6 เฮ้ย ชิบหายละ อ่ะ เกือบละ ใช้ keypad เป็นปุ่ม ไอ้นั่นไง ปุ่มปิดไมค์เปิดไมค์ มันก็เลยใช้ keypad ไม่ได้ โอ้ เราได้เลื่อย กูคงต้องตัดศพ ต้องตัดศพ ต้องตัดแขน ใช่ ต้องกลับไปที่คนก่อน body ไมค์แม่งบังว่ะ <laughs> เอ้ย เอาแม่ง ไม่เล่นเกมตอนเที่ยงคืนนานมากเลยนะ รู้ป่ะ ใช่ เราไม่เล่นเกมตอนเที่ยงคืนนานมาก นอกจากตอนที่ทำ3คลิปตอนนั้นรวดเดียวในคืนเดียวแล้ว นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่นั่งเล่นตอนเที่ยงคืน เพราะวันนี้มันเสียงดัง ก็นั่นแหละ เราได้แล้วก็กลับไปที่ประตู เพราะมันบอกว่าที่ประตูเหมือนจะมีแป้นอะไรสักอย่างนี่ ไหนวะ นี่ไง ได้ไปที่ประตู ว่าแล้วเชียว มันก็แฮนตก อยากรู้จังว่ามันจะพาเราไปไหน
This is the biggest
โอ้
on the site right now.
โอ้คนดูเป็นแสนเลย ขอบคุณที่มาชมครับ ไปซ้ายแล้วกัน เพราะซ้ายมันจะเหี้ยยิ่งกว่าขวา นั่นแหละดีที่สุดแล้วที่เราเลือกได้อ๋อพระเจ้า กูรู้สึกเหมือนกูจะหลับ ตาแข็งไว้ตอม ยังเหลืออีกหนึ่ง อะไร อุ้ยเสียงร้องชัดเจนมาก อู้สถานการณ์นี้ไม่ตัดนิ้วก็ตัดมือ โอ้แย่กว่าเดิมอีก พระเจ้าช่วย ทำไงดีวะ ลดเสียงก่อน <laughs> เสียงมันดังไปว่ะ เราถอดหูฟังนะ เรามีเลื่อย เราต้องคัดปะ คัด เรามีมือต้อง cut the hand ดิวะ ว่าขอบคุณครับที่มีอะไรมาแก้ให้ด้วยมา ตัดมือก็ตัดมือวะไอ้เหี้ย โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า เป็นกูกูไม่กล้าทำแบบนั้นนะเนี่ย ถึงขั้นตัดมือตัวเองเนี่ยนะ <coughs> ถึงขั้นตัดมือตัวเองนี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะ เหมือนดูหนังเรื่องจิ๊กซอว์อะ จับที่ภาคหนึ่งใช่ไหมที่มันจับคนเอาโซ่ล็อกขาไว้แล้วก็ตัดขา แล้วก็ไม่ทำเป็นหนังล้อเลียนแล้วตัดผิดข้าง <laughs> โคตรชอบเลย สแกรี่ สักอย่างสักอย่างจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วนานแล้วแต่จำชื่อเรื่องดอได้ หรือต้องใช้คำว่า open วะ ไม่ใช่ดอ แต่มันก็มีแค่คำว่าดอป่ะที่น่าจะเปิดประตูบานนี้ได้ What องค์กรอะไรปะเนี่ย สวัสดี ชายชุดขาว ไอ้นี่มันพวกเกียรติสีผิวปะเนี่ย อะไรอะ เฮ้ยทำไมชื่อแปลกๆ ดูพวกเขาทรมาน ดูพวกเขาทรมาน โอ๊ตใครทรมาน กูเหรอที่เพิ่งตัดแขนตัวเองไปเมื่อกี้นะ ไม่มีทหารด้วย เฮ้ย แล้วเรื่องเกมมันยังไงวะเนี่ย โอ้โห ทหาร โก้ กูเป็นคนเดียวที่ไม่โดนแบน กูเป็นพระเจ้า เฮ้ย น่าหนักใจกับช่องแชท เฮ้ยขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานะ XPX แล้วก็แคทเธอรีน 94 นี่คงเป็นจุดจบของเราแล้ว เดินเข้าสู่แสงสว่าง แสบตา แสบมาก เอาจริงแสบตาจริง กูมองหน้าจอไม่ได้เลย เอาเป็นว่า จบแล้วเนาะ